นะครับลุยขึ้นมาครับเดวิส ให้เข้ากลางมา ดีแลบดีแลบกระชากขึ้นมาดีแลบยังไปเองขวามีเพื่อนเรียกดีแลบซัดเองเลยครับแล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหอิปสวิชขึ้นนำแล้ว
โอ้โหจังหวะซัดขวาเข้าไปกันนาทีที่สิบห้าครับเลียมดีแลปครับทำประตูให้อิสวิตขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้ซัดตรงนี้ปัดไม่อยู่ครับทางแบลเลโนเอาละครับประตูแรกของเกมมาแล้วครับเป็นฝั่งของเจ้าถิ่นครับมีโอกาสได้ยิงครับดูจังหวะออกบอลซ้ายของเดวิสไหลมาครับดีแลบดีแลบกระชากลากไปเรื่อยแล้วเนี่ยครับ โอ้โหกลายเป็นว่าสุดท้ายได้ยิงบอลทะแยงมุมไปที่เสาสองครับ โอ้โหลูกนี้ถือว่าวางเท้ายิงดีมากครับ แล้วบอลนี้
โอ้ไปติดซีซั่นครับลูกนี้ ฟิลิปโอ้อิปสวิชขึ้นมาแล้วครับทางซ้ายได้หักเข้ามาแล้วตวัดยิงตรงนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้อิปสวิชขึ้นนำครับ มาเลียมดีหลับครับเอมี่มาร์ติเนสน่าจะมองไม่เห็นบอลนะครับตรงนี้
โอ้โหนี่คือชุดเกมบุกชุดแรกของเจ้าบ้านเลยก็ว่าได้ครับ กันก่อนแต่ก็เนี่ยครับเจอจังหวะเก็บบอลได้ต่อเนื่อง ยัดเข้าหาโอบริฮัตชินสันครับ บอลกักกักบอลตรงนี้คืนแถวสองมอซี่อัดเต็มเต็มโหติดฮัตชินสันหงายท้องนึกว่าจะจบไปแล้วครับสุดท้ายเอสลีคอนซ่า โอ้โหไปเล่นบอลไม่เด็ดขาดครับต่อบอลสั้นแล้วเสียบอล หน้ากรอบเขตโทษตัวเองเสียหายเลยครับฟิลิปยอดมาดีครับ จังหวะหักคืนแล้วจบได้เลย
ขึ้น อ่าครับไปแล้วครับโอมารีฮัชชินสันทะลุขึ้นมาดีแลบดีแลบกระชากขึ้นไปดีแลบลูกนี้ดวลกับทารอสดีแลบโยกตัดซ้ายดีแลบยิงเรียบร้อยครับโอ้ยสองประตูต่อสองครับสุดยอดครับในวันนี้
โอ้โหแล้วเดียโก้คาร์ลอสนี่ โดนโยกหน่อยเดียวในตัวแข็งเป็นหินเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหจังหวะ
โอ้โห เกมสูสีกันมานานนะครับในครึ่งหลังจะแทงทะลุช่องของเอสลีคอนซ่าไปไม่ถึงครับโดนดักได้ แจ็คเทเลอร์ ขยับให้อริฮัชชินสันไม่ล้ำหน้าครับ เพราะว่าดีโก้คาร์ลอสยืนต่ำตอนแรกอยู่แล้วกักกักกันตรงนี้แล้วแบ็คคอนซ่าก็หลุดตำแหน่งต้องไปเจอกันตัวต่อตัว
โอ้โห
โยกหน่อยเดียวเองครับโอ้โหหลุดหลุดง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ ให้ไปเล่นทางแคบแต่ แต่ทางแคบที่ถือว่า ไม่ได้แคบจริงเลยครับโอ้โหมุมยังเปิดอยู่เยอะ มีพื้นที่อีกเยอะครับ ฉากนี้เดียโก้คาร์ลอสขาตายไปแล้ว แล้วก็มุมเสาไกลในใหญ่มากๆครับ
ลูกเตะมุมของอิปสวิชทาวน์ครับลีฟเดวิสเปิดโค้งมา บอลเลยมาด้านไกล ดูจังหวะได้ซัดด้วยขวาเสาแรกโอ้โห โอ้ยลุ้นจบสกอร์ครั้งแรกเลียมดีแลบโอ้โหช่วงนี้คมจริงครับ หนึ่งหนึ่ง
โอ้โหหลังจากที่ยิงสองลูกมาในเกมที่แล้วครับมานัดนี้ก็ยังยิงต่อเนื่องเลยครับสำหรับเลียมดีแลป โอ้นี่เป็นประตูที่สี่ของเขาในที่เปิดมาแล้วโรดริเกสแบบหม่งเคลียร์ออกมาด้านข้างเนี่ยสุดท้ายเป็นดีแลปที่ไปเก็บบอลจากปาเกต้ามาได้แล้วก็ยิงยัดเข้าเสาแรกเลยครับ โอ้คือตรงนี้เนี่ย อาเรโอล่าก็ยืนคุมเสาแรกอยู่นะแต่ด้วยวิถีบอลมันตกพื้นนะทำให้เขาเนี่ยเสียจังหวะเลยครับ โอ้คือเบียดชนะปาเกต้ามาได้และยิงหักข้อลูกนี้ได้อย่างเฉียบขาดสุดๆเลยครับ เวสต์แฮมขึ้นมาครับ
บอลทางซ้าย ลีฟเดวิส เปิดโค้งมาเอาแย่มาจิ้มหน้าอุสามสามครับอิปสวิชโอ้โหเลียมดีแลบ ตีเสมอให้กับผู้มาเยือนได้ครับ
โอ้และยิงอีกแล้วนะครับเลียมดีแลป โอ้โหลงมาเป็น super sub ให้กับอิฟสวิชครับ กลายว่าอิฟสวิชครับ มาได้ประตูที่ต้องการดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะที่แกะมาตรงกลางสนามแล้วฝากมาที่เลเดวิสทางฝั่งซ้ายครับชูมือขอบอลแล้ววิ่งมา tap in ตรงจุดนัดพบเนี่ยครับ โอ้แนวรับของเบรนท์ฟอร์ดชะล่าใจครับนี่วิ่งตัดหน้าพินนอกมาเลยครับแล้วจิ้มผ่านตัวของมูริชเข้าไปครับ โอ้โหเสียท่าเลยนะครับลูกนี้ แนวรับของเบรนท์ฟอร์ดครับ โอ้โห ช่วงนี้นี่ ขาขึ้นแก
ก็ไม่อยู่ครับฮัตชินสันเอาตัวรอดมาได้สายมีครับอะไรครับลิฟเดวิสเติมมาเข้าซ้ายด้วยมองข้างในไหลต่อมาลูกนี้มีโอกาสแล้วก็เปิดเข้ากลางสกัดไม่ดีเรียบร้อยเลยครับ สองศูนย์ โอ้โหเป็นเลียมดีแลบครับยิงกับอิปสวิชหนีเป็นสองประตูไปแล้ว
โอ้โหนี่ช็อกแฟนบอลสเปอร์เลยนะครับจังหวะโต้กลับมาของอิปสวิชแต่ละครั้งนี่ต้องบอกว่าได้น้ำได้เนื้อจริงๆครับ ประตูที่สองของอิปสวิชตอนนี้ลำบากไปแล้วโอ้โหตอนแรกได้ยิ้มตอนนี้ได้หัวเราะแล้วครับเอชชีแรน ผู้บอลตกตรงหน้าของเลียมดีแลบพอดีครับระยะตามหลังสองสกอร์เลยครับ ต้องให้เครดิตตั้งแต่โอมารีฮัชชินสันนะครับที่ครองบอลมาตั้งแต่ในแดนตัวเองแล้วพาบอลขึ้นมาได้เรื่อยๆครับก่อนจะเปิดออกไปทางฝั่งซ้ายสุด นี่เติมขึ้นมานะครับ โอ้โห เนี่ยครับบอลเป็นใจนะครับบอลสุดท้ายเนี่ยน่าจะไปฉลับดากูชินแล้วครับแล้วมาตกตรงหน้าของเลียมดีแลบพอดี ก็ซัดแบบนี้ไม่มีเหลือแล้วครับ ได้เติมขึ้นมานะครับ ลิฟเดวิส โอ้แล้วเปิดมานี่จังหวะพอดีเลยครับ
เข้าแค่ลูกเดียวนะครับ วิ่งเข้ามาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเฉียบขาดเลยครับอิปสวิชทาวน์ขึ้นนำเชลซีไปก่อนแล้ว
พุ่งถูกทางก็จริงนะครับฟิลิปจอร์เกนเซ่นแต่ว่าไปไม่ถึงครับยิงได้มุมมากๆแล้วก็น้ำหนักดีพอที่เป็นประตูครับสำหรับเลียมดีแลบ ได้ประตูออกนำเชลซีไปก่อนแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับอิปสวิช โอ้ คือสถิติของอิปสวิชเนี่ยการเล่นที่พอร์ตแมนโรดในการรับ
ยิงใส่ฟิลิปยอร์เกนเซนของเชลซีได้นะครับ คราวนี้มาเจอกับเลโน่
แต่จุดโทษสี่ครั้งหลังสุดของเลียมดีแลปนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลยครับแต่มีสองครั้งหลังสุดที่ยิงเข้า
คราวนี้ไม่เหลือเหมือนกันครับ
โอ้ โห
โอ้โห เรียบร้อยครับอิปสวิชกลับขึ้นนำอีกครั้ง สองประตูต่อหนึ่งครับ หลังจากที่ฟูแล่ม ตามตีเสมอได้แค่ สอง นาทีครับ
นี่ต่อให้แบร์เรโน่พุ่งถูกนี่ไม่รู้จะเซฟได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ายิงมาแรงจริงครับเลียมดีแลปโอ้แล้วเหลือได้ไม่นาน โอ้ยิงได้เฉียบขาดมากครับเลียมดีแลปจุดโทษตรงนี้นี่ต้องบอกว่าหมดจดเลยนะครับ พุ่งผิดทางครับแบร์เรโน่ซึ่งต่อให้พุ่งถูกก็ไม่รู้จะเซฟได้หรือเปล่า นี่คือประตูที่แปดนะครับของเจ้าตัวเนี่ย
นำก่อนเนี่ยพวกเขาไม่เคยกลับมาชนะได้เลยนะครับ
เอาหลุดมาดีแลบหลุดเดี่ยวไปแล้วครับแล้วยิงเรียบร้อยครับตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้โห
โอ้โหหลุดเป็นแผงเลยครับ โอ้เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยครับเสียประตูอีกแล้วครับ โอ้แล้วจังหวะ ทะลุเข้าไปนี่ถือว่านิ่งมากนะครับฝั่งของทางดินแลบครับกับการดวลกับแรมสเดล ดูครับจากบอลตรงนี้ครับที่แย่งมาแล้วโอ้โหไม่มีใครประกบเลยนะครับ โอ้เกมรับของทางเซาท์แฮมป์ตันเองประกบห่างครับแล้วพอบอลถึงดินแลบเนี่ยเบนนาเล็กก็ สกัดไม่ทันแล้วนะครับตัวสุดท้ายนี่ครับ ได้ไปเดี่ยวกับแรมสเดลแล้วนิ่งมากนะครับในการเลือกมุมครับโอ้โหแปลูกนี้ ผ่านมือทางด้านของแรมสเดลเข้าไปครับ
ก็มีทางเลือกในการให้กับฮัตชินสันด้วยแต่ว่ามั่นใจครับดีลับนี่ เด็ดขาดอยู่แล้วนะครับในจังหวะจบสกอร์
โอ้โหได้ หลุดแบบนี้นี่ ก็กลายเป็นประตูที่เก้าครับของ
ฮัตชินสัน แล้วโอ้จังหวะนี้เราเรียบร้อยเลยครับโอ้โหอิปสวิชขึ้นนำครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหดีแลบครับ
อืมจังหวะลูกนี้ครับเป็นอิปสวิชครับที่พลิกขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้พวกเขาทำได้ครับ โอ้ประตูที่สิบของดีแลบในฤดูกาลนี้ครับ โอ้จังหวะที่สกิดบอลตัวนี้เปลี่ยนทางเสียบเสาสองเข้าไปครับ โอ้โหเอาเลยครับประตูแรกของเกมมาแล้วครับ อืม โอ้โหต้องบอกว่าจังหวะนี้เป็นลูกเก่งเลยนะครับจังหวะเข้าของดีแลบ นี่เพิ่งจะได้บุกชุดแรกแบบเน้นๆด้วยครับของอิปสวิชในครึ่งหลังนะครับ จังหวะทิ้งบอลมาทางด้านขวาครับ ดูจังหวะกระชาก โอ้โหแล้วเปิดเข้าไปของฮัตชินสัน ลูกนี้นี่จริงๆนี่ มุมพื้นที่เข้าไปตรงกลางเนี่ย วิลล่าเอง คือ ผู้เล่นเนี่ยยืนอยู่กรอบเขตโทษถึงสี่คนนะครับ ดูครับฮาชินสัน ผ่านมาเส้นเข้าไปแล้วโอ้โหดีแลบคนเดียวครับ ว่า โอ้ผู้เล่นของวิลล่าเทเข้ามากับสามคนแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ ทั้งจอห์นแม็กกี้
เปิดยาวขึ้นมาครับดีแลบ ให้มาทางซ้ายแล้วหักข้อมาดีแลบซัดโอ้โหสองศูนย์ครับ โอ้โหแกซัดเต็มข้อเลยครับ
โอ้โหเน้นแรงมากๆครับว่าโอ้โหยิงตรงนี้นี่ หมดสิทธิ์เลยครับทางฝั่งของเกบ้าครับ โอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับประตูที่สิบเอ็ดของเลียมดีแลบในฤดูกาลนี้ครับ อือ โอกาสน้อยวันนี้ครับแต่ว่าโอ้โหพอมีโอกาสแล้วแสดงให้เห็นเลยครับว่า เขาคือ พลาดคนหนึ่งเลยนะครับใน Premier League ครับ โอ้โห ว่ายิงแรงจริงๆครับดาวเตะวัยยี่สิบเอ็ดปีครับเลียมดีแลบ จังหวะ หักข้อเข้าไปครับ โอ้จังหวะนี้ถือว่าหักได้ดีนะครับทางคอนเนอร์ทาวเซน รับบอลมาจากทาง เลียมดีแลบครับ คอนเนอร์ทาวเซนหักคืนมาเลียมดีแลบไปตรงจุดนัดพบแล้วซัดโอ้โห จังหวะยิงตรงนี้นี่คือเข้าข้อมากๆครับ ผู้เล่นของ บอลมัดเองก็พยายามจะเข้ามาบล็อกแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้ บล็อกไม่ทันนะครับ คนเดียวแล้วก็
ได้ ตัวเซเบ้เติมใหม่ครับ ตัวเซเบ้ เปิดลึกมาทางเสาสองเหมือนเดิมตั้งนิ้วแล้วได้จอจอเอาครับหนึ่งศูนย์ขึ้นนำโดยเลียมดีแลบเลยครับโอ้โห
นี่เป็นโอกาสเข้ากรอบหนแรกของอิปสวิชในเกมนี้เลยครับแต่ว่า ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ โอ้แล้ว เลียมดีแลบครับประตูที่สิบสองใน Premier League ซีซั่นนี้ของเขานะครับ กองหน้าวัยยี่สิบสองครับ
โอเชนคนชงมาให้นะครับ
ขึ้นหม่งเอาชนะไอนูรี่ที่ตัดสินใจ ยืนขวางเฉยๆไม่ได้ขึ้นเบียดนะครับทำให้โอเชนี่ ได้โขกชงเข้ามาครับแล้วสัญชาตญาณในกรอบหกหลาของดีแลบครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ตวัดตามน้ำทันทีผ่านโจเซซาที่ขยับออกมาช้าไปแค่เสี้ยววินาทีครับ